สวัสดีครับพบกับผม Ming gamer TV วันนี้เราจะมาเล่นเกม Headshot กันนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกม Headshot ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลย เล่นด่านที่เท่าไหร่ดี ด่านที่15 15 15ถ้าใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยนี่คือเกม Headshot ดิเริ่มกัน เมื่อไหร่แม่งจะมาสักทีวะเนี่ย โอ้ปิดเสียงเกมขออนุญาตปิดเสียงเกมแป๊บ เอาให้มันพอดี อย่างนั้นเสียงเราจะไม่ดังเข้าใจไหม แม่งไอสัตว์นี่โทษทีนิ้วแม่งบังหน้าวะ สัตว์อยู่ไหนมึง มึงตายไปไอ้สัตว์ ตีนมึงเหรอไอ้ควย อะไร ยิงหาพ่อมึงเหรอ ฮะไอสัตว์ พ่อมึงอยู่นู่นไอ้เหี้ยได้ มากูบินจัดการ headshot บอกแล้ว มาสิเจ้ามาสิเจ้ามาโอ้ยไฟมันโห น้อหลบทันครับ น้อหลบทัน เปลี่ยนปืน สัตว์เปลี่ยนดิ เดี๋ยวกู headshot ให้ดู ไอสัตว์ยิงหาพ่อมึงเหรอ พ่อมึงอยู่นู่นไอ้สัตว์ไฟนั่นโห น่าหลบได้สัตว์ยิงทำไม ฮะอยาก headshot แล้วสัตว์อย่าหลบดิ อย่าหลบดิน้อง กูทนไม่ไหวกับเรื่องที่มึงทำ กูหลบได้ มาไอ้สัตว์เดี๋ยวกูยิงให้ยิงเข้าให้ไอ้สัตว์ยิงให้ แม่งบล็อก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 กูบล็อกทันกูไม่ใช่หมอ สัตว์แม่งเล่นกูจะตายแล้วเอากูบินไปกิน เอาไป ไอ้ด้อยออกมา เละเป็นขี้ อ่อนจังวะโอ้ยอย่าพี่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมเป็นคนดี คนดีคนดีใจเย็นใจเย็น กูไม่ใช่คนดีกูหลอกมึง สัตว์ เรียกเอนดอยออกมาจัดการดิ กาก ไอ้พวกมีแต่พวกกาก ไอสัตว์แม่งกาก กากสัตว์นี่ก็คือการเล่นเกม Headshot ของผม มีแต่พวกกาก ลองไปดูดิด่านที่10อ่ะโคตรง่าย กูเริ่มเลยสัตว์เฮ้ยแมงปืนให้อัพปืนเหรอ คลิปนี้ก็คงต้องจบแล้วนะครับ เดี๋ยวกูอัพไอ้สัตว์เฮ้ย ทองมา พอแล้วอัพ ไม่ได้ไอ้แสด ก็ขออภัยด้วยนะครับผม อรรถรสในการรับชม โปรดนั่งห่างจากจอมาประมาณ 2-3 เมตร มาครับ โอ้ด่านนี้ โอ้ด่านนี้แม่งยืนให้เรายิงเลย ได้ยิงให้ยิงหัวเนาะ เอาเล่นส้นตีนเลยของมึง เป็นควยอะไรมึงไงสัตว์ ไอ้ส้นตีน สัตว์ เรียกไอ้ดอยมาจัดการเด้ เละ เรามีข่าวดีจะมาบอกเราได้ปืนใหม่ เราได้ปืนใหม่แต่ไว้ค่อยใช้ทีหลังนะ ถ้าจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติดตามไปเลยไป คราวนี้ที่กูเล่นจีจีละเอาไปก่อนอันแรก เละเพื่อจบศึกได้อย่างง่ายดาย เสร็จมาไอ้แสดไอ้แสด ไอ้แสดมาไอ้เฮ เอาไปมึงเอาไป ไอ้สัตว์ RPG เหรอมึง สัตว์เอาไฟเป็นนะฮอกูไปเอาไป ระเบิดของกูมีเยอะไอ้สัตว์ มึงเป็นควยอะไรสัตว์ วันมึงไม่มีเงินไงเหี้ย เอาไปดอกกูคนล็อก สัตว์หรือไม่กูก็เป็นแค่คนธรรมดาเอาไป กากมึงยิงไม่หยุดเหรอพ่อมึงไม่มีที่ยิงไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ใคร มึงยิงอยู่นั่นเหรอ ได้สัตว์เอาไอ้นี่ไปกิน นี่มีแต่พวกกากา ใครอีกมึงไอสัตว์ของใหญ่ นี่กูบอกแล้วใหญ่ก็ไม่ประนามกูหรอก เละเป็นขี้ ไอสัตว์เอาระเบิดไปหนึ่งนัดเอาไปกูให้ฟรี น่า headshot เลยมึง เนี่ย ก็จบแล้วนะครับสำหรับการยิง headshot ของผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่ กูพูดผิด อย่าลืมกดติดตาม กดไอ้ไม่ใช่ไอ้สัตว์อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ซื้อปืนก่อน น่าได้ปืน snipe ใหม่ละอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ แล้วจะบอกก่อน จะบอกก่อนแอปที่ผมไว้บันทึกหน้าตัวเองนั่น ก็คือแอปที่ดีคือ Mobizen นี่คืออันนี้สามารถไปหาดาวน์โหลดได้แล้วนะโจ๊ะนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะ กดยังไงวะ นี่ไง นี่ ถ้าคุณอยากบันทึกหน้าของตัวเอง เอาแป๊บแป๊บแป๊บออกก่อน ให้กดไปที่ตัวเลือก อะไรวะ เล่นเก็บไอสัตว์ ไม่ใช่ไม่ใช่ ให้เว็บแคปบันใบหน้านะครับ เว็บแคมใบหน้า คุณก็สามารถเลือกได้ว่าคุณจะบันทึกใบหน้ายังไงครับ ให้เลือกเป็นวงกลมหรืออันนี้คุณก็จะมีช่องใบหน้าเพิ่มมา แต่ถ้าปกติมันจะไม่มีใบหน้านะครับผม กดไปที่นี้ครับผม พอคุณปิดใบหน้าแล้วนะครับผม เห็นไหมครับเมื่อคุณปิดใบหน้า ถ้าคุณเปิดมันก็จะขึ้นให้คุณ สำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป เอาวันนี้สวัสดีครับ